สวัสดีนะครับ เบส รักษ์วนีย์ขอพรวันคริสต์มาสทำเอาซึ้งทั้งโซเชียล ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนส่งกำลังใจ ให้รัวๆเลยสำหรับอดีตนักมวยอย่างสมรักคำสิงห์ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการเส้นเลือดในสมองตีบ อีกทั้งหัวใจยังเต้นผิดปกติอีก ไหนจะมีเรื่องของหูที่ต้องใส่เครื่องช่วยฟังตลอดชีพ โดยทางลูกสาวอย่างเบส รักวนีย์ก็ไปนอนเฝ้าคุณพ่อตลอดตอนที่อยู่โรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้สมรัก ก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านแล้ว โดยมีคนในครอบครัวช่วยกันดูแล เมื่อวันคริสต์มาสที่ผ่านมาเบสก็ได้มีการจัดงานปาร์ตี้เล็กๆที่บ้าน มีเพื่อนๆและคนในครอบครัวมาร่วมสนุก นอกจากนี้เบสยังได้ออกมาเผย ภาพ คู่กับคุณพ่ออีกด้วย บอกเลยว่าน่ารัก และอบอุ่นมากๆ ทั้งคุณพ่อ ลูกสาวดูมีความสุขมากๆ แถมพรที่เบสขอในวัน คริสต์มาสนี้กับซันตาคลอส ก็ทำเอาซึ้งไปตามๆกัน เพราะว่าเบสขอแค่อย่างเดียวในปีนี้ก็คือขอให้คุณพ่อสมรัก นั้นมีสุขภาพแข็งแรง เบสเป็นลูกกตัญญูมากมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ